สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครูพัสนันท์กันทะวงศ์ และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชน ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนของภาคเหนือและภาคกลางใช่ไหมคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับแรกก็จะมีด้านภาษา อาหาร ศาสนาและความเชื่อ และก็ประเพณีนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ แรกนะคะ เรามาดูเรื่องของภาษากันก่อนเลยค่ะ ชาวไทยภาคอีสานมีภาษาพูด ที่เป็นลักษณะภาษาถิ่นอีสานโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีสำเนียงแตกต่างจากภาคอื่นๆ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ อาหารหลักของชาวอีสานที่สำคัญ เช่น ข้าวเหนียว ส้มตำ ลาบ อ่อม ปลาร้า โดยเฉพาะปลาร้าถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ มีการนำปลาร้าปรุงเป็นอาหารประเภทต่างๆ เช่น น้ำพริก น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าสับ และอาหารหลายประเภท จะมีปลาร้าเป็นส่วนประกอบ เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ศาสนาและความเชื่อ ชาวไทยภาคอีสานส่วนใหญ่ นับถือพระพุทธศาสนา เหมือนกับชาวไทยในภาคอื่นๆ ขณะเดียวกันมีการนับถือผีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิม ส่วนความเชื่อในเรื่องของผีของชาวอีสานนี้มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต ดำรงชีวิตของคนอีสาน ซึ่งเห็นได้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก่อนจะมีการลงมือทำนาจะมีการประกอบพิธีกรรม เพื่ออ้อนวอนและขอความคุ้มครองจากผีให้สามารถทำงานได้สำเร็จ เช่นการเลี้ยงผีปู่ตา การเลี้ยงตาแหกเป็นต้น ส่วนประเพณีนะคะ ประเพณีที่สำคัญในวันนี้นะคะ ของภาคอีสานครูมีตัวอย่างสองตัวอย่างด้วยกัน เรามาดูประเพณีแรกของภาคอีสานกันก่อนนะคะ ชื่อประเพณีว่าประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานที่จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ก่อนฤดูกาลทำนา จากความเชื่อเรื่องเทวดาที่คนอีสานเรียกว่าพญาแถน จะสามารถบันดาลให้พืชผลในท้องนาอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกตามฤดูกาล จึงมีการจัดพิธีเซ่นสรวงบูชาพระยาแถน เป็นประจำทุกปีด้วยการทำบั้งไฟ โดยเฉพาะถ้าหมู่บ้านใดทำบั้งไฟติดต่อกันทุกสามปี จะส่งผลให้การทำนาได้ผลดี มีอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ และจังหวัดที่มีประเพณีบุญบั้งไฟที่มีชื่อเสียงมาก คือจังหวัดยโสธร และในภาพนี้นะคะ เป็นประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ประชาชนจะจุดบั้งไฟขึ้นบนท้องฟ้า เพื่อให้ส่งบั้งไฟนี้สู่พญาแถน ซึ่งเป็นความเชื่อของคนอีสาน ว่าถ้าหากมีการทำบุญบั้งไฟแล้ว ในปีนั้นจะมีฝนตกต้องตามฤดูกาลและพืชพันธุ์ทางการเกษตรก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย และอีกประเพณีที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือประเพณีแห่เทียนพรรษา จะมีการจัดขึ้นในงานบุญเดือนแปด หรืองานบุญเข้าพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เพราะมีการทำเทียนพรรษา ถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดอย่างยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ครั้งโบราณ พุทธชาดกได้กล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณป่ารักขิตวัน ผู้มีจิตศรัทธาได้นำรวงผึ้งที่คั้นน้ำผึ้งออกแล้ว ทำเทียนไปถวายพระพุทธเจ้า ดังนั้นจึงมีประเพณีการทำเทียนจากขี้ผึ้งตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และในจังหวัดอุบลราช จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นแหล่งที่มีผึ้งอาศัยอยู่จำนวนมาก จึงมีวัสดุที่ใช้ในการทำเทียนอย่างอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับชาวเมืองอุบลราชธานีเป็นผู้ที่มีฝีมือในการหล่อและการแกะสลักเทียน จึงมีการจัดทำเทียนพรรษาขึ้นในเทศกาลงานบุญเข้าพรรษา ส่วนกิจกรรมนะคะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาจัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำและแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด วันแรกจะเป็นวันเปิดงาน วันที่สองเป็นวันรวมเทียน ประกวดต้นเทียน และประกวดธิดาในตอนกลางคืน และในวันที่สาม เป็นพิธีแห่เทียน และประกวดขบวนแห่ไปพร้อมกัน โดยให้มีการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นเช่น เซิ้ง ลำเพลิน กลองตุ้ม รำตังหวาย เป็นต้น เพื่อแสดงถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน หลังจากนั้นจึงมีการนำต้นเทียนที่ชนะเลิศมาตั้งแสดงที่บริเวณทุ่งศรีเมือง เพื่อให้ประชาชนได้ชมความงดงามของเทียนพรรษาค่ะ และภาคใต้นะคะ เรามาดูวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของภาคใต้กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูภาษา ชาวไทยในภาคใต้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เป็นเวลานาน รวมทั้งได้ผสมผสานกับชนพื้นเมือง จึงทำให้ภาษาพูดมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่น ซึ่งคนใต้ก็จะมีภาษาถิ่นใต้ แต่จะมีความแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ท้องถิ่นนั้น ส่วนชาวไทยมุสลิมนะคะ จะพูดภาษามลายู หรือภาษามาเลเซียค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ชาวไทยภาคใต้จะนิยมรับประทานอาหารรสจัด เช่น แกงไตปลา แกงเหลือง แกงคั่วพริกหมู ส่วนในการรับประทานอาหารทุกมื้อนะคะ จะมีการ จะมีผักแกล้ม ซึ่งภาษา ภาษาถิ่นนะคะ จะเรียกว่าผักเหนาะ เพื่อชูรสอาหารและบรรเทาความเผ็ดของกับข้าวของอาหารนั้นนะคะ และจะนิยมนำน้ำบูดูมาเพิ่มรสชาติของอาหารด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของศาสนาและความเชื่อ ก่อนรับอิทธิพลทางศาสนาจากอินเดีย ชนพื้นเมืองทางภาคใต้นับถือผีสางเทวดา วิญญาณบรรพบุรุษ แต่ปัจจุบันประชาชนในภาคใต้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ รองลงมาก็คือศาสนาอิสลามนะคะ ชาวไทยในภาคใต้มีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม และเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายในธรรมชาติจะมีผู้พิทักษ์รักษา ดังเช่นความเชื่อในเรื่องของแม่ย่านาง เมื่อมีการออกเรือเพื่อหาปลา จะมีพิธีบอกกล่าวแม่ย่านาง เพื่อขอความคุ้มครองให้เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ ประเพณี ประเพณีที่สำคัญนะคะ ก็จะมีประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ด้วยความศรัทธาต่อพระบรมธาตุ ซึ่งเปรียบเหมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุเป็นประจำในทุกๆปี ในหนึ่งปีนะคะจะจัดอยู่สองครั้ง คือในวันมาฆบูชาและในวันวิสาขบูชา ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักก่อนว่าแห่ผ้าคืออะไร แห่ผ้านะคะคือการนำผ้าที่เย็บเป็นผืนยาวๆติดต่อกันและนำมาแห่แหน ส่วนคำว่าขึ้นธาตุนะคะคือการนำผ้านั้นไปโอบรอบฐานพระบรมธาตุเจดีย์ และก่อนถึงวันแห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะ ชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่างร่วมกันบริจาคทรัพย์ เพื่อซื้อผ้ามาเย็บรวมกันเป็นผืนยาว โดยผ้านี้จะนิยมเลือกสีใดสีหนึ่งในสามสีนี้นะคะ คือสีแดง สีเหลือง หรือสีขาว เมื่อถึงวันงานประชาชนก็จะรวมกันแห่ผ้าพระบฏโดยชูไว้บนศีรษะ แห่ไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เพื่อนำผ้าไปพันรอบโอบ รอบธาตุองค์พระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติเช่นนี้ถือว่าได้บุญกุศลมาก และในเวลากลางคืนนะคะ จะมีการเวียนเทียนร่วมกัน อันนี้ก็คือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุของจังหวัดนครศรีธรรมราช และอีกประเพณีที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือประเพณีกินเจหรือกินผัก ชาวจีนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และประกอบอาชีพทำเหมืองที่จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ถือเป็นผู้นำประเพณีกินเจเข้ามาปฏิบัติ ประเพณีกินเจจะจัดขึ้นระหว่างวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า ในช่วงเทศกาลกินเจนี้จะมีการเซ่นไหว้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน มีการเชิญเจ้าเข้าร่างทรง เพื่อช่วยขับไล่ทุกโศกโรคภัย และเจ้าที่เชิญดวงวิญญาณมานี้คือ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนผู้ร่วมพิธีจะต้องงดบริโภคเนื้อสัตว์ และผักที่มีกลิ่นฉุน เช่น กระเทียม ผักชี ถือศีลอย่างเคร่งครัด และสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้เกิดความสงบสุขในใจ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ